นี่อะไรอะ
มะกรูด
ค่ะลองชิมได้นะคะ
มะกรูดดอง
มะกรูดเชื่อมแช่อิ่ม
เองดูต้นโพต้นนี้ดิใหญ่มากเลยโอ้เจดีย์สวยงามนะเนี่ย เจดีย์เก่าแก่เลย รัชกาลที่ 5 ก็เคยเสด็จมาประพาสที่นี่นะ สวัสดีวันนี้จะพามาเที่ยว วัดโบสถ์ชุมชน7ลุ่มแม่น้ำสแกกรังร 5เสด็จประพาสต้นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมณจุดนี้ ต้องข้ามสะพานไปด้านบนนะจ๊ะ อันเนี้ย ลานสแกรัง นั่งชมเมือง พระชนกจักรี นี่ต้องข้ามสะพานไปวัดด้านนู้นวัดโบสถ์ สวยงาม ไป ข้ามสะพานไป ลมพัดเย็นหน่อยเขายังชั่ว ขึ้นมาบนสะพานก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะเช้าๆเนี่ยเขาจะมีลานอาหารตลาดนัดตอนเช้าที่นี่ ทุกวัน จังหวัดอุทัยธานี นี่แม่น้ำสแกกรังว่ามีแพเยอะ นี่บริเวณรอบๆสะพาน แม่น้ำสแกกรังน้ำขึ้นเพราะเมื่อคืนฝนตก ตกหนักทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ แต่เราจะข้ามไป ชมวัดโบสถ์กัน วัดโบสถ์ ดูเงียบสงบร่มรื่นดีนะ จังหวัดอุทัยธานี นี่แม่น้ำสแกกรัง คนเขาอยู่ในบนแพกันเยอะนะเนี่ยทำเป็นแพลอยน้ำไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเลย นี่เป็นห้องสร้างใหม่ๆเลยนะเนี่ย แม่น้ำสแกกรัง วัด บ้านลอยน้ำมีแอร์ด้วยต่างหากเลิศ เลิศหรู น่าอยู่มาก ไปเดี๋ยวเราข้ามไปวัดโบสถ์ ด้านซ้ายก็จะเป็นวิวภูเขา นี่เขามอเตอร์ไซค์ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งวันเลยเนี่ย มอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งวันเลย มีล่องเรือด้วยนะ ล่องแพด้วย เห็นไหม ส่วนเรามองไปด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นวัดสังกัดรัตนคีรีนะจ๊ะ สมโภช กรุงรัตนโกสินทร์200 ปีอันนี้เป็นสะพานน้ำใจประชาชน วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่นะชื่อวัดอุโปสถาราม อ๋อเรียกสั้นๆคือวัดอุโป ไม่ใช่วัดโบสถ์นะจ๊ะ วัดอุโป แล้วก็มีบ้านน้ำตกด้วย นี่ วัดอุทยานการศึกษา วัดอุโป หรือเขาก็เรียกวัดอุทยานการศึกษามีหลายวัดเลย มีหลายชื่อ ค่อนข้างจะเงียบๆนะ เงียบ
ไม้ไม่สร้างขึ้น
ร้านนี้มีร้านขายกาแฟ
ตอนนี้จุดหนึ่งที่ภาพเขียนขนาดใหญ่ภายนอกด้านหลังเจดีย์3 องค์อาคารหลังข้างล่างหน้าและหลังโบสถ์ที่แห่งนี้เป็นอาชีพของจังหวัดอุทัยทั้งหมด 80 องค์
วัดใหญ่ โบสถ์สวยมากเลย
80 รูปจะอยู่เหนือและสระเมื่อเข้าไปเมื่อคุณจะอยู่กลางวิหารจะถือได้ว่าคุณยืนอยู่ใต้ความเป็นวัตถุของลุ่มน้ำเพราะตลอดลำน้ำ
นี่จะมาขายพวกเครื่องจักสาน เทศกาลวัน
200 กว่ากิโลเมตรไม่มีที่ใดเขียนภาพพระอสุมหาสาวก100
ลานอุทัย เครื่องจักสานพัด
เมตร3 เปอร์เซ็นต์ดังกล่าวกับแลนด์มาร์คทั้งหมดเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของจังหวัด
ตะกร้าหวายก็มี อันนี้อะไรอะกล่อง
มะกรูดดอง
อุทัยธานี
กูดค่ะลองชิมได้นะคะพี่
แต่หัวใจของแลนด์มาร์คที่นี่อยู่ที่กุฏิ
มะกรูดดอง
มะกรูดเชื่อมแช่อิ่ม
แปดเหลี่ยมหลังข้างล่าง แล้วหัวใจของ
ดองเองเหรอจ๊ะ
ลองชิมค่ะจะชุ่มคอเป็นสมุนไพรของหมู่บ้านเราทำ
หัวใจมันคือปูนปั้นขนาดใหญ่ภายนอกที่อยู่ทางด้านทิศใต้ แผ่นดินที่มีน้ำล้อมรอบภูมิศาสตร์เรียกว่า
นี่ก็ ขายพวกหวาย
เกาะนะฮะที่เป็นเกาะน้ำจืดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเรียกว่าเกาะแคโทสะพานข้ามมามีสี่สะพานหน้าวัด
เครื่องจักสาน พัด ด้านหน้าก็จะเป็น
และมี2,000 เมตรที่วัดใหญ่ข้ามไม่ได้
ไม้เรือนไทยนะ นี่อุโบสถเก่าแก่เลย
100 เมตร 3 4 1แลนด์มา1ภูมิศาสตร์
นี่พามาดูเรือนไม้เก่าๆ ของวัดโป เรือนไม้เก่าๆ เก่าแก่ดั้งเดิม
เขาได้บอกแล้วว่าถ้าคุณยืนอยู่กลางวิหารถ้าคุณยืนอยู่ใต้
วิหารวัดโป ติดกับแม่น้ำสแกกรังนะจ๊ะ เรือนไม้เก่าแก่ สวยงาม วัดกว้างนะ นี่อุโบสถเก่าแก่มากเลย ว่าไงลูก ดูต้นโพต้นนี้ดิ ใหญ่มากเลย ต้นโพใหญ่มาก แล้วเราก็มาอ่านประวัติกันหน่อย วัดอุโปสถาราม วัดอุโปสถารามหรือวัดอุโบสถาราม หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดโบสถ์เดิมชื่อวัดโบสถ์มโนรม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแกกรังตรงข้ามกับชุมชนที่มีบ้านเรือนอยู่บนฝั่ง และแพริมน้ำ และตลาดซึ่งปัจจุบันคือเทศบาลตลาดเทศบาลเมืองอุทัยธานี วัดอุโปสถารามสร้างขึ้นเมื่อปี ประมาณ 2324 วางแผนผังเป็นฐานไพทียกสูงก่ออิฐ ปูน และเจดีย์3องค์หลายรูปแบบ นะนอกจากนี้ยังมีบนดบแปดเหลี่ยมสร้างต่อฐานไพที ด้านริมน้ำออกไปใช้เป็นที่ไว้ศพและอัฐิพระครูสุนทรมุนี ประมาณนี้นะจ๊ะ อยู่ริมแม่น้ำสแกกรัง เดี๋ยวขึ้นไปดู อุโบสถด้านบน อุโบสถเก่าแก่เลยอะ สร้างเมื่อปี 2532 บรรยากาศเงียบสงบคนไม่ค่อยมากันนะแถวเนี้ย ค่อนข้างจะเงียบเหงาเงียบเหงา นี่เข้ามาที่อุโบสถหลังแรกก่อน อ๋อหลังแรกก็จะเป็น วิหารเล็กๆเล็กๆเงียบสงบ ประมาณนี้นะก็เป็นลายจิตรกรรมฝาผนัง มาอุโบสถหลังที่สอง โอ้ละอุโบสถหลังที่สองนี่ก็จะเป็น ลายเก่าแก่มากเลยอะ ก่อนเราเกิดอีกนะ อ๋อ อุโบสถหลังที่สองนี่ก็จะเป็นพระ ปรางยืน พระยืนประทานพร ส่วนอีกหลังหนึ่งก็จะเป็น พระประธานนั่งสมาธิ ก็จะมีลาย พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ รอบๆอุโบสถ สวยงาม ร่มรื่น ออกมาด้านนอกอุโบสถ ก็จะเป็นเจดีย์ โอ้เจดีย์สวยงามนะเนี่ย เจดีย์เก่าแก่เลย รัชกาลที่ 5ก็เคยเสด็จมาประพาสที่นี่นะ ดูองค์พระ เจดีย์ สวยงาม นี่ก็เจดีย์เก่าแก่เจดีย์ปูนปั้น ด้านข้างก็เป็นแม่น้ำสแกกรัง นี่ก็เก่าแก่มากเลยเนี่ย ไม่มีการใช้งานนะล่ะน่าจะเป็นป้อม อุโบสถวัดสแกกรัง สวยงาม นี่ก็เป็นแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีหลักๆก็คือเป็นวัดอุโปสถารามหุบป่าตาด วัดถ้ำเขาวงเขาสแกกรังวัดผาทั่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะแผนที่ แต่ที่มาวันนี้คือวัดอุโปสถาราม สำหรับวัดอุโปสถารามก็จะมีประมาณนี้นะอยู่ใกล้แม่น้ำ
กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณครับ
สแกกรังเชิญมาเที่ยวกันได้เลย เงียบสงบบรรยากาศดี เจ้าหน้าที่ก็ แนะนำดีมากเลย มีเส้นทางจักรยานด้วย บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอายุมั่นขวัญยืนหมื่นหมื่นไป บ๊ายบาย